สวัสดีจ้าคลิปนี้มาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้านี้นะไปจนถึงสายว่ามีฝนอยู่ที่ไหนบ้างโดยรวมวันนี้มีฝนลดลงเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งบางพื้นที่เรามาเช็คที่ภาคเหนือกันเลยนะคะภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนโปรยกำลังอ่อนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอชัยปราการและอำเภออมก๋อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอสบเมยโดยกลุ่มฝนกำลังสลายตัวค่ะถัดมามาเช็คที่ภาคอีสานภาคอีสานตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยกันทรวิชัยบรบือเมืองวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามยางตลาดคล้องชัยเมืองกำมะลาไสยดอนจานร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์โพชัยพลทองเมืองจังหารเชียงขวัญทวัดบุรีเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตกไหมวันนี้ตกแล้วคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะแต่โดยรวมทั่วไทยฝนลดลงยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอัปเดตให้ฟังอีกทีคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย